วัดสายไหม ลำลูกกา ปทุมธานี เป็นอีกหนึ่งวัดที่เก่าแก่ของจังหวัดปทุมธานี สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2441 โดยผู้ที่ถวายที่ดินในการสร้างวัดคือ หม่อมราชวงศ์หญิงน้อย และหม่อมหลวงนุ่น โดยมีเนื้อที่ 7 ไร่ 35 ตารางวา ต่อมาได้ขยายออกไปอีกเป็น 7 ไร่ 12 ตารางวา เมื่อมาถึงวัดสายไหมแล้ว ที่แรกที่เราจะมาตรงนี้ก็คือ มาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณทั้ง 4 องค์ โดยไหว้ขอพรท่าน องค์ที่ 1 สีเงินเด่นในเรื่องโชคลาภ องค์ที่ 2 สีทองเด่นในเรื่องสุขภาพ องค์ที่ 3 สีแดงเด่นในเรื่องอำนาจบารมีการหาเงิน องค์ที่ 4 สีเขียว เด่นในเรื่องการเก็บเงินที่หามาด้วยความสุจริต การไหว้ท้าวเวสสุวรรณนั้นก็เพื่อความสบายใจของผู้ไหว้และเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยในการไหว้ท้าวเวสสุวรรณสามารถมาเช่าบูชาเครื่องไหว้ได้ตรงบริเวณที่ทางวัดจัดให้ก็คือบริเวณทางหน้าที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณทางด้านหน้า จากนั้นเราเข้าไปที่พระอุโบสถ ไหว้พระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งพระประธานที่วัดแห่งนี้มีความงดงามเป็นอย่างมาก พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้ก็คือพระพุทธชินราชจำลอง เข้ามากราบขอพรพระพุทธชินราชจำลองพร้อมรับชมความสวยงามภายในพระอุโบสถ พระพุทธชินราชจำลององค์นี้นะครับ หน้าตักกว้าง 3 ศอก ศาลาด้านนอก ด้านข้างพระอุโบสถแห่งนี้เป็นที่ถวายสังฆทาน ท่านใดจะถวายสังฆทานก็สามารถมาถวายสังฆทานได้ ศาลาการเปรียญของวัด เป็นศาลาไม้2ชั้น ภายในวัดนี้ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด ดูสงบร่มรื่นมากนะครับ บริเวณที่เห็นด้านหน้าก็เป็นวิหารที่ประดิษฐาน รูปหล่อของอดีตเจ้าอาวาส เดี๋ยวเราเข้าไป กราบอดีตเจ้าอาวาสด้านในวิหารแห่งนี้นะครับ ภายในวิหารก็จะมีรูปหล่อของพระอธิการญัติอุตตโม อดีตเจ้าอาวาสรูปแรก และเจ้าอาวาสองค์อื่นๆ รวมถึงรูปถ่ายของอดีตเจ้าอาวาสองค์อื่นๆ ไว้ภายในวิหารแห่งนี้ ถัดมาก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน โดยที่ศาลเจ้าจีนก็จะมีอยู่ในหลายๆวัดของประเทศไทยนะครับ เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของคนไทยและคนไทยเชื้อสายจีน ถัดมาก็จะเป็นวิหาร พระพุทธโสธรจำลอง และพระพุทธรูปที่สำคัญต่างๆของประเทศไทยที่จำลองอยู่ในวิหารแห่งนี้ เช่น สมเด็จองค์ปฐม พระสังฆจาย รอยพระพุทธบาทจำลอง องค์หลวงพ่อบ้านแหลม ถ้าเราเดินทะลุหลังวิหารแห่งนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นท่าน้ำก็จะให้อาหารปลาที่ท่าน้ำได้ เดินถัดออกมานะครับ ก็จะเป็นกุฏิพระอาจารย์อ๊อด ก็สามารถเข้าไปกราบท่านได้ ถ้าท่านอยู่นะครับ ถ้าท่านไม่อยู่กุฏิก็จะปิด รวมถึงด้านในก็จะมีองค์พระพิฆเนศ ใกล้เคียงกับกุฏิพระอาจารย์อ๊อดก็เป็นสถานที่ให้เช่าวัตถุมงคลของทางวัดสายไหมนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถมาเช่าวัตถุมงคลของทางวัดได้ วัดสายไหมอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ สามารถเดินทางมาทางรถไฟฟ้า BTS ได้ โดยลงที่สถานีคูคต เดินมาประมาณ 1 กิโล หรือจะนั่งวินมอไซค์มาก็ได้นะครับ ไม่ไกลนะครับ อยู่ถนนลำลูกกา ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่จะมากราบไหว้พระมาเที่ยวที่วัดสายไหม ก็สามารถมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ